สวัสดีค่ะ และแล้วก็ถึงวันที่เราจะได้เจอกับนางแบบฝรั่งเศสนะคะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชมพูนะคะ ยอดธัญธิดาขุนไกรค่ะ
วันนี้คุณหลานชมพูตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เป็นนางแบบฝรั่งเศสใช่ไหมคะไม่ต้องห่วงนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าภาษาเขาเป๊ะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะคุยกับเรารู้เรื่องต้อง
ต้องไปฝึกภาษาไทยมาก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ว่าจะเย่อจะหยิ่งนะคะ ถ้าอยากเป็นเพื่อนเราต้องพูดไทยให้ได้ ฟังภาษาไทยให้ออกนะคะ นั่นล่ะค่ะถึงจะเป็นเพื่อนเราที่แท้จริงนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนไทยนะคะ เพราะฉะนั้นนะต้องอนุรักษ์ภาษาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะช่วงประมาณสัก 11 โมงนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าคุณหลานชมพูนะคะ จะทำหน้าที่นะคะ แทนนางแบบทั่วไปได้หรือเปล่า นางแบบทั่วไปอย่าอิจฉากันนะคะ ไม่ใช่ว่าใครสักกี่คนจะได้เป็นนางแบบฝรั่งเศสนะคะ เป็นซับเป็นซ้อนเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็คนที่จะเป็นนางแบบฝรั่งเศสได้นะคะ จะต้องมีหน้าอกซึ่งสวยงามที่สุดนะคะ แล้วก็หลานชมพูมีจุดสำคัญตรงนั้นนั่นเองนะคะ แต่เขาจะมีสโลแกนว่าอะไรคะลูก
อย่ามายุ่งกับนมชมพู
ใช่ค่ะ แต่เป็นนางแบบได้ใช่ไหมคะค่ะแล้วเดี๋ยวนะคะปุ้งจะนำคลิปมาให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ